สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการงานนะครับประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็จะพูดถึงเรื่องงานล้วนๆเลยนะครับไม่มีเรื่องอื่นเลยนะครับ ว่าในแต่ละราศีเนี่ยดวงการงานจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะพยายามพูดให้ครอบคลุมนะฮะทั้งท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำงานประจำแล้วก็คนที่ยังว่างงานกันอยู่นะครับว่าดวงชะตานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเพิ่มช่องทางในการ สื่อสารนะครับมี ไลน์ Official นะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไลน์ Official ก็จะมีความสะดวกมากกว่าแล้วผมจะตอบ ไลน์ ได้ง่ายกว่าด้วยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวเห็นตรงไหนมี คิว อาร์ Code เนี่ยสแกนได้หมดเลยนะครับก็จะเข้าไปที่ ไลน์ Official ของผมเหมือนกันหมดแล้วจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ติดตามคลิปดวงประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าการงานของเรานั้นน่ะจะดีหรือร้ายเนี่ยยังไงยังไงนะครับก็หนีไม่พ้นดวงประเทศนะครับดวงประเทศเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยมีผลกระทบกับพวกเราทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ สิ่งสำคัญนะที่อยากให้ฟังก็เพราะว่า ผมจะบอกว่า อาชีพการงานอะไรธุรกิจอะไรที่เหมาะ กับประเทศไทยในตอนนี้นะครับฟังแล้วเนี่ยก็จะมีไอเดียนะครับว่าเออในประเทศไทยเราเนี่ยนะ จะมีอาชีพที่ทำมาค้าขายดีๆเนี่ยครับมีอาชีพอะไรเราจะได้ไปทำอาชีพนั้นๆกันนะครับหรือมีโอกาสก็ไปทำงานด้านนั้นกันปีแล้วผมก็พูดไปนะนะครับ เรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะครับแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเต็มๆเลยฮะโควิด สิบเก้า ครับทำให้อาหารเนี่ยนะครับกับการขนส่งเนี่ยขายดีมากครับเพราะธุรกิจทุกอย่างหยุดหมดยกเว้นธุรกิจอาหารนะครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับดวงการงานของประเทศดวงประเทศไทยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในดวงการงานทั้งสิบสองราศีครับสวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะฮะดวงการงานของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามารับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับมีดาวการงานเนี่ยเป็นดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเนี่ยคือดาวเลขห้านะครับตอนนี้เนี่ยนะโคจรอยู่ในเรือนลาภะ และจะอยู่แบบนี้ทั้งปีเลยนะครับ การงานลาภะการงานดีครับมีโชคเกี่ยวกับการงานทำงานอะไรก็มีโชคนะครับสำเร็จได้ง่ายนะครับ ได้ทรัพย์ได้สิ่งของได้ประโยชน์ นะครับแต่แหม่ ดูเหมือนจะดีแล้วนะครับตำแหน่งที่อยู่ดันไปเป็นนิดซะอีกนะนั่นหมายความว่าความหมายของนิดเนี่ยมันคือมันมีน้อยครับมันต่ำมันต้อยฮะมันมีนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะในเมื่อการงานเป็นนิดแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเอาหน่ะมันมันมันดีไหมเนี่ยมันก็ยังดีนะครับงานอาจจะมีไม่ได้มากนักนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในเรือนลาภะนะครับว่าคงได้โชคได้ลาภเรื่องของการงานอยู่บ้างนะครับผมว่ามันก็มองมีความไปได้สองอย่างนะถ้าไม่งานเยอะนะครับก็ งานน้อยแต่เงินแยะอะเออประมาณเนี้ยงานเยอะเงินน้อยนะครับแต่เงินน้อยเนี่ยเวลามันเยอะๆเนี่ยมันก็มันก็ได้เงินที่มันมากขึ้นเองถูกปะตามปริมาณงานนะครับหรือ งานน้อยเนี่ยแต่จำนวนเงินเนี่ยหรือรายได้ที่มันได้มาอาจจะมีมากก็ได้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าดาวพระเสาร์นะครับหรือดาวเลขเจ็ดที่ท่านเห็นบนกระดานดาวเนี่ยนะอยู่คู่กับเลขห้าเลยและอยู่แบบนี้ทั้งปีเหมือนกันนะครับ อยู่แบบนี้ทั้งปีเนี่ย ดาวพระเสาร์เนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นนะโชคลาภท่านยังดีอยู่นะครับกับเรื่องของการงานนะครับ เออชาวลัคนาราศี ราศีอะไรเนี่ยราศีมีนเออท่านอาจจะไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องของตำแหน่งเรื่องของหน้าที่มากนักนะผมมองว่า มันไม่ใช่ปีที่ท่านจะได้รับการ โปรโมทมากอ่ะเออแต่มันมีโอกาสโปรโมทไหมเนี่ยมันก็ดีมันก็ยังมีอยู่แต่เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเป็นดาวเจริญลาภะเป็นเกษตรและอยู่คู่กันกับชาวกับกับดาวพระพฤหัสเนี่ยพอดีนะครับ แต่อย่างนั้นก็ตามแต่ผลของดาวพฤหัสที่มันเป็นนิดอ่ะผมยังมองว่าถ้ามีโอกาสโปรโมทคงไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรมากนักแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะดีไหมมันก็ดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่า ดาวโชคลาภอ่ะมันเดินดีอ่ะให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับจะมีนอกจากดาวพระเสาร์แล้วเนี่ยนะก็ยังมีดาวพระพุธอีกนะครับดาวพระพุธเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเลยสามดวงเนี่ยเลยนะครับเอ่อทั้งพฤหัสเสาร์และพุธนะฮะอยู่กันในเรือนกัมมะกองอยู่ร่วมกันนี่แหละดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญพันธุและดาวเจริญปัตตนินะครับพันธุเนี่ยคือบ้านที่อยู่อาศัยปัตตนิก็คือคนรักคู่ครองคู่สัญญาหรือ partner หุ้นส่วนก็ได้นะมาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยคือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ คือเอ่อผมว่า แม่ตีความ ยากมากเลยเพราะว่าดาวมันกองรวมกันเยอะๆเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะเรื่องของถ้าถ้าถ้าท่านไหนทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหรือเป็นช่วงเวลาที่ท่านจำเป็นจะต้องมีเรื่องของการขายบ้านขายรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์อะในช่วงเวลาเนี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะมีโอกาสที่ได้ทำสัญญามีโอกาสที่จะได้ดีลงานใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในวันที่สิบสี่เนี่ยนะจะมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับโคจรเข้ามาอยู่ร่วมด้วยอีกนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญอริ แม่ คือ คนเรามันจะดีทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มันต้องมีอุปสรรคมันต้องมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามมกราคมเนี่ยนะอยากทำอะไรทำนะครับอยากทำอะไรให้มันสำเร็จให้เซ็นสัญญาให้ได้เนี่ยทำไปเลยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าก่อนที่ดาวพระอาทิตย์จะมาเนี่ยอุปสรรคปัญหาจะมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันล่าช้าไปได้นะเพราะฉะนั้นทำให้เสร็จก่อนวันที่สิบสี่ไปเลยนะครับ ต่อมานะฮะดาว ในสิ้นเดือนเนี่ยสามสิบมกราคมนะครับก็จะได้ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะมาอยู่เรือนเดียวกันเนี่ยกองด้วยกันห้าดวงเนี่ยดูตามหน้าจอก็ได้นะครับคือดาวมากองอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับคือ มันเยอะอะดาวมันเยอะแบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีหรอกมันตีความหลายอย่างเนี่ยมันมีเรื่องตีความได้หลายอย่างก็หมายความว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่า พอ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมากองกองรวมกันในเรื่องงานเรื่องเดียวเนี่ย จะบอกว่ามันไม่มีปัญหามันเป็นไปไม่ได้หรอกต่อให้มันดีอยู่ก็จริงหรือมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จริงเนี่ยแต่มันหลายเรื่องหลายอย่างนะครับหลายทิศหลายทางเงี้ยมันก็มีความวุ่นวายได้นะครับที่สำคัญมันมีโอกาสที่อาจจะต้องได้แบบเดินทงเดินทางอะไรอีกซึ่งเสียเวลานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็เป็นว่าช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนมกราคมนี้นะก็คงจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นน่ะ ถ้างานปิดจ็อบไม่ได้มีโอกาสที่จะเริ่มมีความวุ่นวายมีเรื่องอุปสรรคปัญหาเนี่ยเข้ามาได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ยิปซีกันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนี่นะครับจะบอกอะไรบ้างกับชาวลัคนาราศีมีนกับดวงการงานประจำเดือนมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมจะเปิดแค่สามใบนะเพราะว่าเราถามแค่เรื่องเดียวนะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็นปิงโอ้เนี่ยห้าดาบมาเลย นะครับสองนะครับเป็นโอ้โห Devil นะครับใบที่สามนะครับเป็นโอ้โหยังดีนะสิบถ้วย เออเอานะ ดีๆจบดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ
เอาละครับ นี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีมีนนะ คืออย่างที่บอกเลย ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะตรงแล้วค่อนข้างที่จะใช่นะ แต่ว่าอาจจะสลับเหตุการณ์กันนิดนึง คือผมยังไงก็มองว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยการงานอะดีนะครับ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยยังโคจรเป็นเกษตรนะนะครับ ลาภะเนี่ยโชคลาภเนี่ยดี ถึงแม้ว่าดาวพระพฤหัสจะเป็นนิจเนี่ยพลังงานของเราเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ คือโอกาสที่เราจะมีอำนาจมีบารมีในช่วงนี้มันน้อย เพราะพฤหัสมันเป็นนิจพอดี อุปเนี่ยงานต่างๆเนี่ยเรื่องอารมณ์เนี่ยเรื่องการกดขี่ความรู้สึกเนี่ยมันชัดมากเลย สองใบนี้มาคือชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะ เอ้ยโทษทีราศีมีนเนี่ยนะ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ที่มันมากดขี่ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนเลยนะครับแต่ว่า The Devil ออกมาเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันมันมันเป็นเรื่องเสียหายอะไรมากนะแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่ามันคงไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายๆหรือหรือเรื่องของความล้มเหลวว่าก็คงไม่ใช่แน่นอนนะครับคงเป็นเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะทำให้ให้อุปงานต่างๆเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคนะครับ ยังไงก็ตามแต่ผมมองว่า ชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยงานอะไรก็ตามแต่ที่จะปิดจ็อบลงไปได้ท่านต้องเร่งนะทำให้มันจบ สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาในเรือนลาภะร่วมกับพระพฤหัสและพระเสาร์พระพุธเนี่ย อุปสรรคปัญหาเนี่ยมีมาตามมาแน่นอนนะครับใบสุดท้ายเนี่ยคือใบสิบถ้วยเนี่ยเนี่ยคือความอบอุ่น นะครับเนี่ยคือจุดสิ้นสุดที่เขาเรียก happy ending เนี่ยคือชาวลัคนาราศีมีนทุกคนเนี่ยก็รอบเนี้ยต้องทำอารมณ์ตัวเองให้ดีอ่ะอุปสรรคปัญหามันคงอยู่กับเราไม่นานดาวพระเสาร์เป็นดาวใหญ่เป็นเกษตรผมมองว่าดาวพระเสาร์คงคุมเกมคุมจังหวะในเรื่องของการการงานได้ดีทุกอย่างอ่ะมันจะเสร็จสิ้นสิ้นสุดลงไปได้ชาวลัคนาราศีมีนระวังแค่เรื่องเดียวนะครับเราต้องไม่เบ่งต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวเองมากจนเกินไปนะครับ พยายามเป็นคนประนีประนอมอะไรยอมได้ก็ยอมถ้ามันจะไปเป็นเพื่อผลสำเร็จของงานชาวลัคนาราศีมีนจำเป็นต้องทำนะครับเอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนครับ
สำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามีผู้ชมขนาดไหนกันแล้วนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามนะครับไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้เพราะว่าเสียงมันดังผมลงทีสิบสองคลิปนะครับแต่ว่ากด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดกันเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้มาดูและวางแผนล่วงหน้าหลายเดือนนะครับสุดท้ายนะฮะอันนี้สำคัญที่สุดเลยฝากกดแชร์นะครับเพราะว่าคลิปของผมเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่วางแผนการดำรงชีวิตเนี่ยนะครับจะได้วางแผนล่วงหน้ากันโดยเฉพาะเรื่องของการงาน และที่สุดเลยนะก็คือว่าผมจะทำคลิปรายปีเรื่องของงานด้วยนะครับมันจะมีพูดถึงเรื่องงานที่โดดเด่นในประเทศไทยในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะกดแชร์ออกไปนะครับท่านอื่นๆที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ฟังแล้วเอาไปประกอบอาชีพการงานนะครับแล้วรู้ว่าตัวเองจะมีกลุ่มลูกค้าแบบไหนครับทำอาชีพด้านไหนดีเนี่ยถึงจะเหมาะสมกับดวงชะตาของประเทศไทยนะครับอย่าลืมกดแชร์กันออกไปให้มากๆนะฮะนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านไหนที่ต้องการติดต่อดูดวงกับผมเนี่ยเป็นการส่วนตัวก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับหรือว่าท้ายคลิปก็ได้ นะครับจะมี คิว อาร์ Code ไว้สแกนมาก็จะได้พบกันนะครับเอาล่ะสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ